นึ่งกลอยเนี่ยค่ะพอนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะจะอยู่ในหวดใช่ไหมคะ หวดเนี้ย จะไม่ใช้ร่วมกันกับนึ่งข้าวนะเดี๋ยวข้าวจะชืด พอนึ่งกลอยเสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่ถาดสิ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่ากระติ้วมวยนะคะกระติ้วมวย เอาออกให้หมดค่ะ โอ้โหร้อนๆเลยนะคะร้อนๆเลยแล้วกินยังไงกรอยเนี่ยกรอยกรอยนะคะเนี่ยร้อนๆเลยควันออกเลย แม่ผอก็จะกินกรอย ของภาคอีสานกรอยเห็นไหมคะนึ่งกรอย ก็จะมี เอ่อมันเทศ แล้วก็มีฟักทองเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย จึ๊บ นึ่งนานไปเละไปหน่อยนะคะแต่ต้องเละๆยิ่งอร่อยนะคะ จึ๊บใส่มา ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ <coughs> โรยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ โรยน้ำตาลนิดหน่อยแม่ผอไม่กินน้ำตาลเยอะกลัวเป็นเบาหวานก็โรยไปนิดหน่อยเกลือสีชมพูนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยจริงๆนะสีชมพูนิดหน่อย แล้วก็ อะไรคะเนี่ย มะพร้าวขูด มะพร้าวขูดโรยลงไปสักหน่อย โรยลงไปสักหน่อยกรอยของภาคอีสานนะคะกรอยของภาคอีสานแล้วก็โอ้ยยืมช้อนหน่อยนะคะแล้วก็คลุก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  คลุกคลุกอ่า คลุกคลุกสักหน่อย ชิมค่ะ อร่อยที่สุดค่ะ อร่อยที่สุดค่ะเป็นอาหารว่าง นะคะ เป็นอาหารว่าง ให้กับคนทุกเพศทุกวัย อาหารว่างเราไม่ต้องเป็นไปกินขนม อบ กับอะไรก็ได้ ใช่ไหมคะ กินขนมอบนู่นนี่นั่นเบรกก็จะเป็นอาหารว่างเป็นขนมอบของฝรั่ง มากินของอีสานของไทยๆดูบ้างค่ะ นึ่งกรอย นึ่งกรอย คลุกกรอย นะคะ แล้วก็อร่อยนึ่งกรอยแต่ไม่ใช่อีกกรอยนะคะ